มาเด้อมาเด้อเมนูแซ่บๆ มาค่ะ อืม อร่อยค่ะ นะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ จะครบชั่วโมงละ สวัสดีจ้าน้องวันเพ็ญจ๋า ตื่นแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีจ้าพี่ พี่ปีมสวัสดีตอนเช้าสวัสดีค่ะตื่นแล้วเหรอจ้ามากินข้าวด้วยกันมา <laughs> Morning นะคะ Morning ทุกๆคน Morning ป้าเกด้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พิมพ์ลืมใครไหม ไม่ลืมเนาะไม่ลืมค่ะไม่ลืม ทุกๆกำลังใจ จำได้อยู่นะจ๊ะพี่พิมพ์จดไว้แล้วค่ะ ปากปากก็ยังแสบๆอยู่นะคะแต่อยากกินน้ำพริก <laughs> คนไทยขาดน้ำพริกไม่ได้นะจ๊ะมันไม่แซ่บ มาเด้อมาเด้อ Today ก็เมนู easy easy นะจ๊ะ Today fry zucchini and pork and egg นะคะ very very อร่อยอร่อย very delicious นะคะ and menu easy easy ถอยมานิดนึงเดี๋ยวมองไม่เห็น อร่อยมากจ้ะ คล้ายๆบวบบ้านเรานี่แหละพี่พิมชอบกิน อายุเยอะแล้วเรากินผักใบเขียวไว้นะคะ มันเป็นประโยชน์มีทั้ง แร่ธาตุวิตามินแคลเซียม ไม่ต้องไปหาแคลเซียมอะไรมาเสริมเลยค่ะ นี่แหละจากผักล้วนๆของเรานี่แหละค่ะ <coughs> จากผักแบบว่า ชัวร์ๆไม่ไม่มีสารกันเปื้อนไม่มีสารเคมีกินได้เลยสบายใจ ก็คือผักนี่แหละ เพราะเราล้างก่อนนะ อืม ชีวิตพี่พิมอยู่กับผักมาแต่เกิด <laughs> ตอนอยู่เมืองไทยเล็กๆสองอาทิตย์นี้จะเอาให้ผ่านค่ะเหลืออยู่หกร้อยสี่สิบอุ้ยเดี๋ยวก็ผ่าน ฝากพี่ๆเพื่อนๆไปช่วยกันถล่มคุณวันเพ็ญหน่อยนะคะไปช่วยกำลังแรงใจกันนิดนึงนะคะ จะได้ผ่านนะคะกำลังเก็บชั่วโมงอยู่ค่ะเก็บชั่วโมงไปคนละนิดคนละหน่อย ก็ยังดีนะคะเพื่อว่า ไปไม่ทันไลฟ์ก็ไปในคลิปได้นะจ๊ะ <coughs> ไปช่วยให้ได้ผ่านอีกหกร้อยสี่สิบเองนะจ๊ะ จะได้ผ่านด่านอรหันต์ที่สองก่อนนะจ๊ะ ด่านที่หนึ่งคือ หากำลังทรัพย์ ด่านที่สองคือชั่วโมงด่านที่สามคือเก็บเหรียญนะคะ <laughs> สามด่านอรหันต์ <laughs> ผ่านได้แล้วก็ต้องขยันเหมือนเดิมนะคะอย่าทิ้งนะจ๊ะ หลายคนก็จะนิ่งนอนใจว่าเออผ่าน ผ่านด่านอรหันต์ทั้งหมดแล้วก็เก็บ รายได้แล้วก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นมันก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะจ๊ะ <laughs> ต้องขยันเหมือนเดิมนะคะ อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very very delicious จ้า พี่พิมพ์ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะจ๊ะ หลายๆคนทำช่องนะคะ ก็ หลายๆคนก็ใกล้จะผ่านก็มี แล้วก็บางคนก็เริ่มเหนื่อยก็มี อย่าท้อเหนื่อยนักพักนิดนึง